จำได้นะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นคือดาราแสดง รายการทีวีเรียลิตี้โชว์ที่ดังมากชื่อ Apprentice ใครก็ตามแต่ที่เข้ามาถูก พิธีกรอย่างโดนัลด์ทรัมป์สัมภาษณ์แล้วก็ไม่ผ่านการทำงาน You are fired ไล่คุณออกนาทีนี้เดี๋ยวนี้ทรัมป์ตอนนี้เป็นประธานาธิบดีแล้วก็ยังทำเรียลิตี้โชว์ครับ ต่างกันก็ตรงที่ว่า ใช้ทำเนียบขาวเป็นฉากเรียลิตี้โชว์ทุกวัน ล่าสุดนี่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองครับทรัมป์เยอะมากที่ NBC News มาเปิดโปงว่า เมื่อประมาณ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทรัมป์ประชุมกับบรรดาแม่ทัพนายกองทั้งหลาย มีผู้บัญชาการทหารมีฝ่ายความมั่นคงทั้งหมดมาแล้วก็มาบรรยายสรุปให้ทรัมป์ฟังในฐานะประธานาธิบดีว่า ตอนนี้อเมริกามีหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยกี่ลูก เทียบกับประเทศต่างๆซึ่งก็แน่นอนครับก็ยังสูงที่สุดในโลกแต่ว่าตั้งแต่ปี 1960 เศษๆเป็นต้นมาเนี่ยยอดของหัวรบนิวเคลียร์สหรัฐในคลังแสงค่อยๆลดน้อยลง จนกระทั่งในปัจจุบันนั้นถึงแม้จะยังมากที่สุดในโลกก็ต้องถือว่าต่ำลงมาเรื่อยๆซึ่งก็ตรงกันกับมาตรฐานสากลที่มีการตกลงกันไว้ว่าไม่มีประเทศไหนควรจะสร้างอาวุธนิวเคลียร์ที่ทำลายล้างโลกได้ต่อเนื่องต้อง ชะลอแล้วก็ต้องลดลงประเทศใหม่ๆที่จะสร้างนิวเคลียร์ก็ต้องห้ามเอาไว้อย่างกรณีที่อเมริกาไม่ยอมให้เกาหลีเหนือสร้างนิวเคลียร์นี่แหละ เกาหลีเหนือก็อ้างว่าเอาแล้วคุณมีได้ฉันก็มีได้ อเมริกาก็อ้างว่านี่เป็นข้อตกลงเดิมประเทศมหาอำนาจประเทศที่เขามีนิวเคลียร์เขาตกลงกันแล้วว่าเขาจะลดลงและไม่ให้ประเทศใหม่ๆเนี่ยสร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้ ก็กลายเป็นประเด็นที่แน่นอนประเทศอย่างเกาหลีเหนือก็ไม่ยอม อย่างนี้ไม่ยุติธรรม วันนั้นที่มีการบรรยายสรุปเนี่ย <coughs> พอทรัมป์เห็น ตัวเลขเห็นชาร์ตว่าอาวุธนิวเคลียร์ของอเมริกาลดลงมาเรื่อยๆเนี่ย ก็พูดประหนึ่ง ว่าอยากจะเห็นให้เพิ่ม การสร้างอาวุธนิวเคลียร์อีก ประมาณ10เท่าที่มีอยู่ปัจจุบัน นี่เป็นข่าว NBC News ซึ่งอ้างคนที่อยู่ในที่ประชุมนะครับ อย่างน้อย3แหล่งข่าวที่บอกกับ NBC News ว่าอย่างนี้ และก็ยังพูดต่อไปว่าการที่ทรัมป์พูดอย่างนี้สร้างความตกตะลึงให้กับบรรดารัฐมนตรีกลาโหมผู้บัญชาการเหล่าทัพและ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของรัฐบาลสหรัฐอย่างยิ่งเพราะว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะบอกว่าไม่ได้ เราจะต้องเพิ่มการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ของเราอีก10เท่าตัวที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้ NBC News ก็มาเปิดเผยเปิดโปงเป็นครั้งแรกอ้างว่าคนที่อยู่ในนั้นเป็นคนเล่าให้ฟัง แล้วก็ยังโยงต่อไปครับว่านี่ยังไงล่ะที่เป็นเหตุผลให้รัฐมนตรีต่างประเทศ Rex Tillerson ซึ่งอยู่ในที่ประชุมด้วยเนี่ย ระเบิดออกมาหลังจากที่ทรัมป์ออกไปจากที่ประชุมแล้วนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศคนนี้ก็สั่นหัวแล้วบอกว่า moron moron คำนี้ปกติจะใช้ด่าคนนะครับ moron แปลว่าปัญญาอ่อนคนโง่คนงี่เง่า NBC ก็เลยบอกว่านี่แหละเป็นที่มาของคำนี้ซึ่งทำให้ทรัมป์ก็ค่อนข้างจะโกรธ แต่ว่าที่ทรัมป์โกรธมากกว่านั้นก็คือ NBC News เปิดโปงเรื่องว่าตัวเองอยากจะเห็นให้มีการสร้างเสริมศักยภาพทางอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐเพิ่มขึ้นอีก10 เท่าตัวทรัมป์โกรธเลยครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนั่งอยู่ที่ทำเนียบขาวบอกว่า fake news ข่าวนี้ข่าวลวงข่าวปลอม และไม่เพียงแค่นั้นครับเป็นครั้งแรกที่ทรัมป์เข้ามาอยู่ในทำเนียบขาวหลังจากที่ทะเลาะเบาะแว้งกับสื่อที่รายงานวิเคราะห์เจาะลึก วิถีชีวิตวิธีการดำเนินงานของเขาเนี่ย จนกระทั่งกลายเป็นศัตรูกันจนกระทั่งทรัมป์เรียกทุกคนสื่อที่มีชื่อเสียงมีแบรนด์มียี่ห้อที่น่าเชื่อถือมาตลอดไม่ว่าจะเป็น CNN New York Times Washington Post New Yorker บอกว่าเป็นพวก Fake News แต่ว่าไม่เคยมีครั้งไหนครับที่พูดชัดเหมือนครั้งนี้ บอก NBC News ว่าการที่รายงานข่าวเท็จซึ่งทรัมป์ปฏิเสธว่าไม่ได้พูดว่าจะให้เพิ่มนิวเคลียร์10 เท่าแต่แน่นอนทรัมป์ต้องการเห็นความแข็งแกร่งของคลังแสงอาวุธนิวเคลียร์ของอเมริกานั้นยังรักษาไว้เดิมทรัมป์บอกว่าไม่ได้พูดว่าจะให้เพิ่ม10 เท่าฉะนั้นการที่ NBC News ออกมารายงานเช่นนี้เป็น Fake News แล้วก็ยังหยอดใน Twitter ด้วยครับว่ามันถึงจุดแล้วหรือยัง ที่จะต้องพิจารณาเรื่องใบอนุญาตให้ทีวีดำเนินกิจการได้ นี่ในวงการสื่อเขาเต้นทันทีครับในอเมริกาบอกว่านี่เป็นการข่มขู่คุกคามเสรีภาพของสื่อ เพราะว่าถ้าสหรัฐอเมริกามีประธานาธิบดีที่บอกว่า ข่าวนี้ผิดข่าวนั้นไม่ถูก ประธานาธิบดีก็มีช่องทางตัวเองที่จะปฏิเสธข่าวแล้วก็เอาความจริงมาชี้แจงแถลงกับประชาชนแต่ไม่ใช่ด้วยการขู่ว่าฉันจะถอนใบอนุญาต ทีวีช่องนี้ช่องนั้น นี่คือสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่งยิ่งทำให้เห็นครับว่าทรัมป์กำลังจะบริหารประเทศเข้าสู่ยุคมืดจริงๆครับ นี่ยังไม่พูดถึงว่าที่ รัฐมนตรีต่างประเทศเร็กซ์ ทิลเลอร์สันถูกอ้างว่า ได้เรียกขานทรัมป์ว่า moron ปัญญาอ่อนเนี่ยจริงหรือไม่จริง เพราะว่าหลังจากข่าวนี้ออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เร็กซ์ ทิลเลอร์สันก็ออกแถลงข่าว เปิดแถลงข่าวที่กระทรวงต่างประเทศ ลักษณะที่ไม่ค่อยจะปรากฏมาก่อนเพราะว่าออกมาพูดเฉพาะเรื่องนี้เลย ว่าที่มีข่าวออกมาว่า ผม ได้ใช้ มีความไม่ซื่อสัตย์ต่อประธานาธิบดีหรือคิดจะลาออกนั้นไม่จริง ขอยืนยันว่าผมยังเคารพนับถือ และจงรักภักดีต่อประธานาธิบดีทรัมป์และก็ยังเชื่อว่านโยบายทิศทางของประธานาธิบดีทรัมป์นั้นถูกต้องสำหรับอเมริกาแล้ว นักข่าวก็ถามว่าตกลงท่านพูดถึงประธานาธิบดีทรัมป์ว่าเป็น moron เป็นปัญญาอ่อนจริงหรือเปล่า เร็กซ์ ทิลเลอร์สันแทนที่จะปฏิเสธ กลับไม่ปฏิเสธครับ กลับบอกว่าผมจะไม่ให้ความเห็นต่อสิ่งไร้สาระเช่นนี้ ไม่ปฏิเสธว่าได้ใช้คำว่า moron ต่อทรัมป์ ซึ่งน่าสนใจมาก แสดงว่าความสัมพันธ์ ระหว่างทรัมป์กับเร็กซ์ ทิลเลอร์สันนั้นมีปัญหาแน่นอน มีปัญหาโยงไปถึงรัฐมนตรีกลาโหมนายพลจิมแมททิสซึ่งออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนเร็กซ์ ทิลเลอร์สันที่บอกว่าจะเปิดช่องทางเจรจากับเกาหลีเหนือซึ่งทรัมป์บอกว่าเสียเวลาอย่าทำไม่ต้องเจรจาไปหาทางเดียวที่จะจัดการเกาหลีเหนือได้ ทางเดียวนั้นทรัมป์ไม่บอกแต่ตีความได้ไม่ยากครับว่านี่คือการเตรียมใช้กำลัง พอข่าวออกมาบอกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศตัวเอง ใช้คำว่า moron กับตัวเองเนี่ยทรัมป์ก็บอกเลยครับว่าผมคิดว่าเป็น fake news นี่เขียนใน Twitter เองนะครับ ผมคิดว่าเป็น fake news ผมคิดว่าไม่จริงแต่ถ้าจริงนี่ทรัมป์นี่คือ reality show เลยนะครับจะต้องสร้างเรตติ้งพาดหัวให้มันหวือหวาตลอดเวลา แต่ถ้าจริงทรัมป์บอกว่าผมก็คิดว่าน่าจะมีการวัด IQ กันนะ วัด IQ กันระหว่างเขาเองคือทรัมป์เนี่ยกับรัฐมนตรีต่างประเทศเร็กซ์ ทิลเลอร์สัน แล้วทรัมป์ก็หยอดต่อนะครับว่าถ้ามีการวัด IQ ระหว่างผมกับรัฐมนตรีต่างประเทศของผมเนี่ยผมก็รู้ว่าใครจะชนะด้วย ใครจะชนะด้วยใครครับ แน่นอนทรัมป์ก็ต้องหมายถึงว่าตัวเองเนี่ย IQ ต้องดีกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศ ฉะนั้นจะมาบอกว่า ผมปัญญาอ่อน น่าจะไม่ใช่ มาวัดกันไหมล่ะมาวัด IQ กันไหมหรือไม่ล่ะ นี่คือประธานาธิบดีนะครับ ประธานาธิบดีซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของสหรัฐอเมริกา และก็มีบารมีถึงขั้นเป็นผู้นำประเทศมหาอำนาจใหญ่ที่สุดของโลก พูดจาอย่างนี้ แสดงจุดยืนอย่างนี้ ตื่นเช้าขึ้นมาก็มี Twitter ที่สร้างความวุ่นวายปั่นป่วนไปหมด และที่วุ่นวายปั่นป่วนไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือทะเลาะเบาะแว้งกับ วุฒิสมาชิกที่ชื่อบ๊อบคอกเกอร์แห่งรัฐเทนเนสซี บ๊อบคอกเกอร์คนนี้เนี่ย เคยสนับสนุนทรัมป์นะครับเป็นริพับลิกัน และจริงๆเคยมีข่าวด้วยซ้ำว่าทรัมป์พิจารณาจะเอาบ๊อบคอกเกอร์เนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยซ้ำไปก่อนจะเอาเร็กซ์เทเลสันแต่ปรากฏว่า บ๊อบคอกเกอร์ออกมา วิจารณ์ทรัมป์อย่าง เสียเทเสียเลยครับบอกว่าถ้าทรัมป์ยังทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ยทรัมป์กำลังจะนำประเทศสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่3ชัดเจนจะแจ้ง บอกเลยครับว่าทรัมป์นี่ กำลังบริหารประเทศอย่างไม่รับผิดชอบสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนไปทั่วโลกและในกรณีเกาหลีเหนือนั้นทรัมป์ อาจจะสามารถนำประเทศไปสู่สงครามโลกครั้งที่3ได้ คราวนี้ทรัมป์ก็ยุสิครับ ก็อัดเหมือนกับทะเลาะเหมือนกับในทีวีเรียลิตี้โชว์เลยล่ะครับออกมาชี้นิ้วด่า วุฒิสมาชิกบ๊อบคอกเกอร์ว่า คนคนนี้เหรอจะมาด่าผมคนคนนี้เหรอไม่มีความกล้าหาญอะไรเลยนี่เขาประกาศแล้วว่าเขาจะไม่สมัครรับเลือกตั้งเป็นวุฒิสมาชิกรอบใหม่ที่รัฐเทนเนสซี ไม่มีความกล้าหาญเลยคนนี้ ไม่ไหว อ่อนแอปวกเปียกนี่ทรัมป์ชี้หน้าด่าเลยนะครับทั้งที่ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ วุฒิสมาชิกคนนี้วิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์ก็คือว่านโยบายต่างประเทศของทรัมป์เนี่ย กำลังเข้าสู่ ลักษณะที่ ทำให้เกิดความตึงเครียดระดับโลกถึงขั้นที่อาจจะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่3ทรัมป์ก็ควรจะมาตอบใช่ไหมครับว่าไม่ใช่ ไม่มีผมจะไม่ทำให้เกิดสงครามแน่ผมมีวิธีการของผมที่จะแก้ปัญหาเกาหลีเหนือแต่ไม่ครับทรัมป์ไม่ได้ตอบอย่างนี้เลยทรัมป์นี่พูดถึง รัฐวุฒิสมาชิกคนนี้ เอาเรื่องส่วนตัวมาเลยครับ ไม่เพียงแต่บอกว่าบ๊อบคอกเกอร์ไม่มีจุดยืนและขี้ขลาดตาขาวแล้วเนี่ยเพราะว่าไม่ยอมสมัครรับเลือกตั้งรอบใหม่เพราะกลัวแพ้เนี่ย ยังบอกต่อมาวันรุ่งขึ้นแล้วบอกบ๊อบคอกเกอร์มีปัญหานะเนี่ย little little senator little ตัวเล็กบอกว่าไอ้เตี้ยคล้ายๆอย่างนั้นเพราะว่าบ๊อบคอกเกอร์นั้นสูงแค่5 ฟุต 7 นิ้วทรัมป์ตัวใหญ่สิครับ แล้วทรัมป์ชอบที่จะตั้งสมญานามใครต่อใครในลักษณะที่ดูถูกเหยียดหยามเขาถ้าจำได้นะครับเรียก คนนั้นคนนี้ว่าไอ้เตี้ยบ้างเรียกคนนั้นคนนี้ว่าจอมหลอกลวงบ้างเคยเรียกฮิลลารีคลินตันว่า the crook Cheating Hillary และแม้กระทั่งในพรรค Republican เองตอนที่แข่งขันกันก่อนที่จะตัดสินเลือกโดนัลด์ทรัมป์เป็นตัวแทน Republican เนี่ยก็ที่เรียกคนนั้นคนนี้ที่เป็นคู่แข่ง ว่าเป็น คนที่ไร้เสียซึ่ง หลักการบ้างบอกว่าหน้าเบ้บ้างบอกว่า ไอเสือเตี้ยบ้าง ซึ่งไม่ใช่วิถีปกติ ที่นักการเมืองในระดับนี้ควรจะใช้ถือเป็นมาตรฐานวิชาชีพ นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายในแวดวง ทั้งการเมืองในพรรครีพับลิกันเองสื่อสารมวลชนนักวิชาการ ล่าสุดนี่ Vanity Fair นิตยสารดังของอเมริกาเนี่ยออกมาอ้างสตีฟ แบนนอน สตีฟ แบนนอนนี่คือมือขวาเก่าเลยนะครับถ้าใครจำได้เนี่ยสตีฟ แบนนอนเคย เป็นคนที่วางแผนหาเสียงออกมาเชียร์ โดนัลด์ทรัมป์ สุดขั้ว ได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาใหญ่ในทำเนียบขาวได้ไม่กี่เดือนทรัมป์ก็ต้องเอาออกเพราะว่า สตีฟ แบนนอน เข้าไปถึงเป็นเจ้าพ่อเลยครับ ถือว่าใกล้ชิดกับ โดนัลด์ทรัมป์ที่สุด ทำอะไรก็ได้ในทำเนียบขาวนั่งประชุมกับใครก็ได้ จนกระทั่งเกิดเสียงต่อต้านภายในทรัมป์ก็ต้องโละออกไปพอโละออกไปสตีฟ แบนนอนก็มาตั้งกลุ่มเพราะว่าเป็นเจ้าของเว็บไซต์ดังด้วยครับเว็บไซต์นี้ขวาตกขอบเว็บไซต์นี้แหละที่ช่วยทำให้ทรัมป์ชนะเลือกตั้งด้วย ปรากฏว่าสตีฟ แบนนอนออกมาก็ซัดกับพรรครีพับลิกันหลายคน ที่สตีฟ แบนนอนถือว่าเป็นศัตรู และล่าสุดนี่สตีฟ แบนนอนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์แล้วครับ ออกมาบอกกับ Vanity Fair นะครับว่า ได้เตือนโดนัลด์ทรัมป์แล้วว่าโอกาสที่จะอยู่ครบเทอมตอนนี้เหลือแค่ 30% นี่คนใกล้ชิดที่สุด คนรักเขาที่สุดคนที่เป็นคนสร้างให้ทรัมป์สามารถชนะเลือกตั้ง บัดนี้ก็ออกมาบอกแล้วยอมรับว่าได้ประเมินสถานการณ์แล้วทรัมป์ไม่สามารถจะอยู่ครบเทอมหรือถ้าอยู่ครบเทอมได้ณวันนี้มีแค่ 30% แล้วเมื่อคืนนี้ Fox News ครับพิธีกรคนดังก็คนนี้ก็เหมือนกันเชียร์ทรัมป์มาตลอดเพราะว่า Fox News เป็นทีวีช่องเดียวครับที่ยืนข้างทรัมป์มาตลอดขณะที่ CNN MSNBC ต่างๆเนี่ยเป็นทีวีหรือแม้กระทั่ง NBC ที่เป็นคู่กรณีล่าสุดของทรัมป์เนี่ยต่างก็รายงานข่าวตรงไปตรงมาวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์ อย่างเสียหายหายแต่ Fox News นี่ต้องถือว่าเป็นพันธมิตรกับทรัมป์มาตลอด ล่าสุดครับเมื่อคืนนี้พิธีกรคนดังคนหนึ่งของ Fox News ออกมาบอกเลยว่าขอเตือนท่านประธานาธิบดีว่าบัดนี้เนี่ย ท่านเนี่ยเสียเพื่อนไปทุกวัน ท่านกำลังจะไม่มีเพื่อน ท่านกำลังจะถูกโดดเดี่ยว เพราะวิธีการพูดจาวิธีการบริหารวิธีคิดของท่านนี่แหละ พิธีกรคนนี้ใช้คำว่า you are losing running out of friends you are running out of friends แปลว่าเพื่อนค่อยๆหายไปทีละคนสองคนอย่างรวดเร็ว You are running out of time และเวลาสำหรับท่านก็น้อยลงทุกที และก็บอกด้วยครับพิธีกร Fox News คนนี้บอกว่า you are running out of friends quicker than you are running out of time เพราะว่าท่านประธานาธิบดีท่านกำลังสูญเสียเพื่อนเร็วกว่าที่ท่านกำลังจะสูญเสียเวลาหรือโอกาสที่จะทำงานได้ นี่คือความเป็น reality show ของทรัมป์ reality show แปลว่าอะไรครับ reality show แปลว่าหนึ่งต้องเอาเรตติ้งตลอดเวลา ต้องทำอะไรที่มันฮือฮาหวือหวา พาดหัวแรงๆทำอะไรที่มันเพี้ยนเพียนเพื่อจะรักษาให้คนดูทีวีรายการนี้ อยู่ตรึงหน้าจอทีวีไม่ไปไหนตามทุก episode ทรัมป์ก็ทำอย่างนั้น ทรัมป์ทำรายการ Apprentice นี่เรตติ้งดีที่สุดต่อเนื่องกันถึง 14 ฤดูครับ แปลว่าขายดีโฆษณาดี จะมีโฆษณาได้ต่อเมื่อเรตติ้งดี เรตติ้งดีต้องทำอะไรที่มันเพี้ยนเพียนทำอะไรที่มันฮือฮาทำอะไรที่มันไม่ต้องพูดความจริงเท่าไหร่หรอกแต่ให้สะใจ นี่คือวิธีการของทรัมป์เป็นไปได้ยังไงครับที่ประธานาธิบดีเนี่ยจะมาบอกว่าอ๋อรัฐมนตรีต่างประเทศผมบอกว่าผมปัญญาอ่อนเหรอท้า IQ กันไหมวัด IQ กันไหมดูซิว่า IQ ใครดีกว่า และผมเชื่อว่าใคร IQ ดีกว่าด้วย ผมรู้ว่าถ้าแข่งกันเนี่ยใครจะชนะด้วย แล้วคุณจะรักษารัฐมนตรีคุณไว้ได้อย่างไร คุณเป็นประธานาธิบดี แต่สิ่งที่รัฐมนตรีคุณทำคุณออกมาขวางอยู่ตลอด รัฐมนตรีบอกว่าจะเปิดช่องทางเจรจากับเกาหลีเหนือ คุณก็ทวีตแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องไปคุยกับเกาหลีเหนือ ผมจัดการเอง แล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ให้สัมภาษณ์อีกนะครับทรัมป์บอกว่าปัญหาเกาหลีเหนือเนี่ยมีความเห็นต่างๆ มากมายจากหลายๆฝ่าย ผมก็กำลังพิจารณาอยู่แต่ท้ายที่สุดก็ตัดสินตรงที่ผมเนี่ยคิดยังไงกับเกาหลีเหนือเท่านั้นเอง ผมเป็นคนตัดสินนี่ก็คือทรัมป์นี่ก็คือเรียลิตี้โชว์ต้องการเป็นพระเอกในรายการทีวี ต้องการเรตติ้งต้องการให้คนเห็นว่าต้องดูด้วยความมันความสะใจ แต่เหตุผลหรือว่าความถูกต้องชอบธรรมนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิง นี่คือสถานการณ์ในทำเนียบขาวเช้าวันนี้ที่กลายเป็นรายการทีวีประจำวัน วันหนึ่งนี่อาจจะมีรายการเรียลิตี้โชว์ที่นำโดยทรัมป์นี่ อย่างน้อย 2-3 ครั้งทีเดียวครับ แล้วก็ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย สร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย ที่หลายคนเริ่มจะดูแล้วครับว่าเอ๊ะ มันเป็นไปได้อย่างไร ที่ผู้นำสหรัฐจะพูดจาอย่างนี้คิดอย่างนี้ และก็ข่มขู่ใครต่อใครที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเองอย่าง เสียหายหายอย่างดุเดือดและรุนแรงล่าสุดนี่ที่จะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเนี่ยก็คือว่าทรัมป์ขู่ NBC News ซึ่งเป็นหนึ่งใน3 network ทีวีใหญ่ของอเมริกาครับ ABC NBC CBS นี่คือ network ที่เขาเรียกว่าเป็นการให้อนุญาตทำทีวีโดยที่แน่นอน อยู่ภายใต้การควบคุมของ FCC หรือ Federal Communications Commission คณะกรรมการก็คล้ายๆกับกสทช.ของเรานี่แหละครับแต่ว่าแน่นอนสิ่งที่เขาต้องเคารพคือเสรีภาพของการแสดงความคิดเห็น เพราะระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ ว่าไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลห้ามออกกฎหมายกฎเกณฑ์กติกาใดๆที่จะมาขัดขวาง ยับยั้งหรือละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนจึงมีคำว่า press freedom ตั้งแต่ตั้งประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ทรัมป์พอมีข่าวที่ตัวเองไม่พอใจแทนที่จะปฏิเสธแทนที่จะเอาความจริงมาแจ้งกับประชาชนแล้วก็ผ่านไปในช่องทางเดิมนั่นแหละทรัมป์กลับบอกว่าเอ๊ะ มันได้เวลาแล้วหรือยังเนี่ยที่จะต้องจัดการกับใบอนุญาตของสถานีทีวีและของสื่อต่างๆนี่กลายเป็นประเทศโลกที่3ขึ้นมาจริงๆนะครับ คำว่าเผด็จการเนี่ยแต่ก่อนอเมริกาชี้นิ้วไปที่คนอื่น บัดนี้ต้องชี้นิ้วกลับมาที่ตัวเองว่า มาตรฐาน เสรีภาพประชาธิปไตย ธรรมาภิบาล ระดับมาตรฐานของอเมริกาเกี่ยวกับหัวข้อดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็น ประชาธิปไตยเสรีภาพของการแสดงความคิดเห็นหรือ ธรรมาภิบาลความโปร่งใส การเปิดให้มีความคิดเห็นหลากหลายการตรวจสอบรัฐบาลเรื่องนี้สำคัญมาก ฝรั่งเขาบอกว่า hold the power responsible hold the power accountable แปลว่าการทำหน้าที่ของสื่อนั้นจะต้องตรวจสอบรัฐบาล จะต้องมีเสรีภาพที่จะขุดคุ้ยเจาะหาข้อมูลเพื่อจะเปิดเผย ให้กับประชาชนได้รับทราบถึงความไม่ชอบมาพากลของการทำหน้าที่ของผู้ที่ประชาชนเลือกไป ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร รวมไปถึงฝ่ายตุลาการซึ่งอยู่ภายใต้กติกาของรัฐธรรมนูญ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับพื้นฐานที่กำลังคลอนแคลนของการบริหารประเทศของประธานาธิบดีที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ